ก็จะใช้มัชเมลโล่นะคะ 40 กรัมค่ะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มจะทำเป็นรสกาแฟนะคะ ก็จะใส่กาแฟเนี่ยค่ะ สักครึ่งช้อน นี่นะคะ ครึ่งช้อนชา เนี่ยค่ะ กาแฟสำเร็จรูปธรรมดานะคะ แล้วก็จะใส่นมค่ะ นมวัวกล่องนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่ 140 นะคะ 140 ซีซีค่ะ ค่ะ แล้วก็ปิดแล็บนะคะ นำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ 600 วัตต์นะคะ 2 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่เข้ามาไมโครเวฟมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ คนนะคะ ผสมให้มัชเมลโล่ละลายนะคะ พอคนผสมละลายกันดีแล้วนะคะ ก็จะวางทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ ให้เขาเย็น ค่ะ อันนี้แหม่มจะทำเป็นรสชาติวานิลานะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ มัชเมลโล่ 40 กรัมนะคะ แล้วก็นมนะคะ 140 ซีซีนะคะ ก็จะใส่วานิลาลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็ทำได้หลายรสชาตินะคะ ถ้าอยากได้รสชาติสตรอเบอรี่ก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ ถ้าอยากได้รสชาติช็อกโกแลตก็ใส่ ซอสช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วก็พักไว้ 20 นาทีเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ แช่ช่องฟิตประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ค่ะแหม่มก็แช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี่คนไว้นิดนึง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะคนนะคะ ถ้าเราแช่เกิน 3 ชั่วโมงเขาก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องเอามาให้เขาละลายนะคะ ถึงจะคนได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้า 3 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยจะได้เนื้อกำลังดีค่ะ จะได้เนื้อเป็นเชคแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แค่ เอาไปใส่แก้วเองค่ะ รับรองอร่อยมาก ไม่ต้องเสียตังค์ไปกินข้างนอกเลยค่ะ ไม่แพ้ร้านดังด้วย เสร็จแล้วเชคกาแฟ มาแล้วกาแฟเชค โอ้โหเมียงมองเลยอะเมียงกินไม่ได้ลูกกาแฟนะ
อร่อยนะ
เดี๋ยวเมียงกินรสวานิลานะคะ เดี๋ยวแม่ให้หนูกินรสวานิลา แล้วอันนี้แหม่มก็ทำเป็นกะเพราแบบไดเอทนะคะ กะเพราไมโครเวฟค่ะ ทำให้พี่แว่นทานกลางวัน ก็เอาน้ำมันใส่พริกใส่กระเทียมใส่หมูใส่ส่วนผสมแล้วก็คลุกคลุกคลุกแล้วก็เข้าไมโครเวฟนะคะ แค่นี้ก็กินได้ละ เป็นแบบว่าลดความอ้วนนะคะ เจ้าเมียง เจ้าเมียงอยากกินกับพ่อเหรอลูก หรือว่ายังไงอะลูกหืม กินขนมจีบ ขนมจีบสูตรที่ทำไปนะคะ ขนาดแช่เย็นยังนุ่มเลยนะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมาก เมียง เมียงหนูมานี่สิลูกมา เร็ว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  ไอ้เจ้าเมียง ไปกวนพ่อแล้วค่ะ จะกินข้าวนู่นพี่จิก็นอนอยู่โน่น ไอ้เจ้าเมียง มาเล่นกับแม่เร็ว